ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปถามเลข คุณยายน้อยนะคะ คุณยายน้อยว่าจะลูกกับบ้านได้บอกนะคะ จะบอกเอ่อ เอฟ ซี ในช่อง YouTube ก่อนเลยนะคะ จะเป็นตัวใดเขาไปฟังนำกันเลยค่ะ
อืมสิบอกมื้อนี้แหละ
บอก อ๋อ
เอา
มัน
ที่บอก
ลูกกับท่านได้บอกบ่คุณยาย
ท่านมาก พอ
เอาลูกไปใส่
มันไปนวดคือเก่ามันนั่นแหล้ว
อ๋อไปนวดอ๋อนาเดิมไปนวด
เออไป ไปมาบางหันมันก็ไปอีกแล้วมันมากมากบางหันมันไปอีกแล้ว
บอกค่ะ อืมเอาถามก่อนขายายเป็นหยังก่อนนี่ขายายเป็นหยังเนี่ย
เพราะว่าจ้า ฮะ ขายายเป็นฝี
อ๋อเป็นที
ไปล้างแผลซุมือ
บอกค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าย้ายไปล้างแผลมาแล้ว
อืม ล้างไปไปมาแล้วมือนี้ก็ได้
อ๋อ
ไปมาแล้ว
คนที่เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นเป็นเป็นปู่บ่ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า
นุ่งขาวห่มขาวบ่ยาย
บ่ใส่สูทดำหมดเลยสี่คน
ฮะ
สี่คนบนนี้เพิ่นมาบอก
มาสี่คน
สี่คน
มาสี่คนมีแต่ผู้เฒ่า
งวดว่าหันมาจังใดผู้ผู้
งวดบางหันมาบางหันบ่ได้มาบอกเป็นตัวหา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 มาอยู่เดินบ้านนี่
ค่ะ
เออหามาอยู่เดินบ้านเขาเลยบอก เขาเลยบอกให้ซื้อตัวนี้
งวดว่าหันให้ซื้อโตใด
หนึ่งศูนย์สอง
อ๋อ
อืมแต่ว่าซื้อ
แล้วอันที่ว่าขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็คนละคนแม่นบ่
เออ คนเคียงบินกะขึ้นเคียงบินนี่เป็นหลานเป็นหลานที่มาตั้งแต่ มันไปเรียนสาขามลูกมันลูกที่นี่แหละไปเรียนลงลงมาจอดที่นี่แหละเคียงบินจอดที่เดินนี่แหละ
ค่ะ
อืมมาจอดอยู่หน้าบ้านนี่คือ
จอดที่นี่ลงนี่จะบินสเตอร์อัน
อ๋อห่อห่อ
ได้ไปปลาคอเฮานี่ไม่ฮ้อนไม่ฮ้อนแหม
ห่อ
อะไรมาแล้วมาลงมันได้ลงจากเราไปได้ว่าย้ายมาไปอันมาไปน้ำอันดังบ่อไปใส่ไปไปกรุงเทพอะนะ
จ้า
ไปกรุงเทพอันที่อันเคียงไปมันจะหอดไว้
จ้า
บัดนี้ย้ายเลยว่าเบิ่งดูเบิ่งดูว่าซั่นเลยเข้าไปเบิ่งเข้าไปนั่งในเคียงบินมันโอ้ยมันหันใจบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
หันใจบ่ได้ย้ายมาไปน้ำดอกพะนะย้ายเลยออกมาออกจากเชียงมาก็เลยเหลียวเห็นไปเห็นเลขหนึ่งเจ็ดเก้าแรงจึงครึ่งนี่แหละงวดว่าหันน่ะ
อืมว่ามึงหัน
งวดว่าหันแหละ
โอ้
หนึ่งเจ็ดเก้าหรือหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเจ็ดอืม
เออหนึ่งเก้า
โอ้หนึ่ง
นี่แหละ
เจ็ด
เก้าเจ็ด
นั่นแหละบอกลูกสาวนี่บอกเขา
ก็เลยบ่ขี่เลยลงมา
เลยลงมาก็เลย
เลยออกหนึ่งเก้าหกจ้อย
หนึ่งเก้าหกเพราะว่ามันลงมาแล้วดิ
มันลงมาแล้วเนาะ
อ๋อ
อืม ลงมาแล้วก็เลยก็เลยก็เลยว่าบอกเขาอยู่เขาของบอกหัวท้ายจะคนไหม
อืมสรุปแล้วอันงวดวังหันทั้งบนทั้งล่างบ่มีผู้ใดซื้อนำจักคน
อืม บ่ อืม
วันนี้จังมาหุ่มถามวันนี้ลูกหลาน
ถามกันบ่บอกเขานี่แม่ก็เขียนเส้นนี้ไปให้
โอ้ไปถ่ายนนทิยาก่อน
แต่ว่าท่าน แต่ว่าท่านได้บอกผู้ใดต้องเขียนไว้แล้ว
บ่เขียนไว้แล้วนี่
บ่ทันบอกไผสิสิ
อืม
บ่
บอกลงช่องก่อนโอ้ยสุดยอดดีๆเนาะลุงเนาะ
เออ <laughs> บอกกันบ่บอกไป
คุณยายหน่อย
โอ้ย
เขียนไว้
บอกว่า
สัจจะครั้งนี้คุณยายเพิ่น
ลูกสาวถามกับบ่ทันบอกคนในหมู่บ้านนี่กับบ่ทันบอกบอก
เออ บ่ท่านบอก
บอกออกช่องก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเบิ่งนะคะนี่เป็นลายมือคุณยายหน่อยนะคะเดี๋ยวนนทิยาเขียนวันที่ให้นะคะ วันที่ สิบหกมิถุนา
ค่ะอยู่ดิค่ะวันนี้เพิ่นได้ว่า
อืม
อ๋อ
ขึ้นขึ้นแรกมันเพิ่นก็มาให้เพิ่นก็บอกว่า
เพิ่นว่าจังใดค่ะ
ให้หกขาตัวเดียวเด้อว่าซั่น
อืมให้หก้หาตัวเดียวเด้อ
โอ เพิ่นให้หกห้าตัวเดียว
บัดนี้ขึ้นสองมาพันมาทีนี้ขึ้นสองมาแล้ว เอา พ่อสออะไรน้ำเฮานี่เอาเอามาหลุดพะนะ
อื
อื
ก็เลยเลยเอา
ม
ม
ตัวใส่นี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่
อ๋อ อื
นี่แหละ
โอ้ก็เลยเอาใส่น้ำกันเบิด
ม
เอาใส่น้ำกันหมดเลยนี่
เลย สองห้าหกห้าเนี่ย
<laughs> นี่แหละ
อ๋อขึ้นแรกให้หกหา
โอ้เพิ่นบอกพศ
อืม
ขึ้นแรกให้หกหาขึ้นที่สองว่าให้เอาพ่อสอใส่น้ำกันเลย
เอาพ่อสอ เอาพ่อสอใส่น้ำเปิดวัดแท็กซี่
ก็เลยเป็นสองห้า
นั่นละ
กับหกห้า สุดยอดอีหลีคุณยายหน่อย
อืม
บอก บอกลงช่องก่อนก่อนสิบอกไทบ้านนะคะ
ขนาดลูกยังบ่บอก
บ้านบอก แม่เลขเจ้ามีศูนย์บ่บ่
เพิ่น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 มี
นี่สัจจะของเพิ่น
อืม
สัจจะนะคะเพิ่นว่าบอก
เลขเจ้ามีตัวใดแนวกูว่าบอกหรอกกูให้ได้บอกขึ้นหรอก
เดี๋ยวนนทิยาลอกนั่นนี่ลายมือยายน้อยนะคะเดี๋ยวนนทิยาลอกเป็นลายมือนนทิยา
อืม
มันก็มันก็พยายามถามดูที่ทางบ้านบอกมัน
ให้นะคะ อ๋อว่าท่านบอก
เลขเจ้ามีตัวใดแน่แม่ตัวใดก็อยู่นี่แหละว่าบอกหรอกขึ้นหรอกฮอดมือจังบอกขึ้นหรอก
อืม
แม่
โอ้ยใจแข็งข้างน้อยย้ายก็ได้เนาะ
สุดยอดเลย
สุดยอด สัจจะคือสัจจะคันคนมีสัจจะก็คือว่าแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นก็นัดกับนนทิยาว่าสิบอกมื้อนี้
กัน เพิ่นก็สิมาให้อีก
สิบอกลงช่องเลย
ผู้ผู้เพิ่นมาบอกเพิ่นก็เพิ่นก็สำบายใจดีคันมีสัจจะกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิเที่ยวมาบอก
เออ มันเมื่อคืนนี่ก็ก็เลยมาฝันว่าลูกเขยผู้เก่าแล้วขึ้นมาหาดิ
อื
อืม
ม
ขึ้นมาแล้วมาต่อน้ำมาต่อน้ำประปาอยู่เฮียนหลังเก่าคนที่มันเป็นหลังนี้ที่หลังเก่าคน
บอกค่ะ
อืมนั่นล่ะ
เฮียนหลังเก่าบ้านเลขที่หยังบัด
บ้านเลขที่สี่เก้า หลังเก่านะ
บอกค่ะ
อืม จักมันสิเป็นจังไดดอกยายก็บอกไปตามความจริงนี่
อืม ตามความฝันเนาะยายเนาะ
อืมเอาตามความฝันเนาะคุณยายเนาะ
ฝันเออนั่นน่ะ
ฝันว่าลูกเคยกลับมา
อืม
มันต่อน้ำให้
มาเมื่อคืนนี่ฝันว่าลูกเคยกลับมา
อยู่บ้านเลขที่อยู่บ้านหลังเก่า
บ้านเลขที่สี่สิบเก้าหลังเก่านั่นแหละ
บ้านเลขที่สี่สิบเก้าหมู่หยังบุ
อืม
หมู่เก่าคือเก่านั่นแหละ
หมู่เก้า
หมู่เก่าอันนี้ก็หมู่เก่าคือกันนี่
อืม
แต่ว่าออกไม่ได้พี่ซื้อ อันนี้มองนี้มันเป็นบ้านเลขที่นั่งยืนไม่เฮ็ดไม่หรอกอันนี้ของเขา
จ้ะ
แม่ก็อยู่บ้านเลขที่สี่เก้าคือเก่านั่นแหละ
อืม
อันนี้มันแค่ร้านเช้าหรอกอันนี้
อัน คุณยายหน่อยเลขอยู่นี่มีสองหากับหกหานี่ยายน้อยมักตัวใดค่ะ
คุณแม่ก็มักทั้งสองอยู่แล้ว
มักหมดทั้งสองเลย
เพราะว่าเพิ่นไผมาจังสี่ไหม
มันใหายมาจังสี่
อืมเพิ่นบอกให้เอาพศนี่ละติ
เราพศนี่มาล้างสี่ไหมเอาเอาพศไห้ม
โอ
ที่แรกมันว่าหกหาอันบ่ขึ้นเลย
เออที่แรกเมื่อเมื่อเมื่อแรกกันยืนญี่ปุ่นได้หมุนพุ่มหมดตะเกามัน มันจุกคอนี่
อืม
สี่คนผู้เฒ่าสี่คน
อืมผู้เฒ่าสิ
ไม่ยิ่งเหมือนทุกคนดิ
บ่ค่ะ
เออ เลยมาบอก หกขาเด้อ
เพิ่นห้องบอกเลยติยาย
ลงไปหาเพิ่นเพิ่นยืนอยู่สี่คนเพิ่นมา อันก็ได้ขวนก็เลยก็ได้ถามว่าเอ้าไม่ง่ายไปหยังแล้วเพิ่น ก็ซื้อเอาซื้อเอาด้วยเลขหกหาบอกเท่านี้แหละ
บอกตัวเดียวเนี่ย
บอกตัวเดียวนี่
หางเดียวเนี่ย
บอกว่าไปบอกตัวเดียวสุดสุดนี่แหละ
อืม
บอก
อืม
หกหาซื่อ
หกหาซื้อ
ซื้อเอาเด้อเลข
เออว่าจังสี่แหละบัดบัดขึ้นสองมาเพิ่นได้มาว่าเอาพ่อสอใส่น้ำเด้อ
ว่าจังซะ อื
โอ
มให้เอาพ่อ
เออ
้
สอใส่น้ำเด้อพ่อสอมัน
เออพ่อสอพ่อสอนี่มันพ่อสอก็ได้ปีพ่อสอเท่าไหร่นอ
สองห้าหกห้า
เออนั่นแหละก็เลยเอา
มันสิบ่หาบบ่
อืม
จัก
สิบ่หาหกห้าบ่
ที่ว่าคันคันคันเขียนซี่โตมันจะเป็นจังซี่เนาะ
อ่า
มันจะเป็นสองห้า
เขียนที่โตมันก็จะเป็น อืม
สองห้าหกห้าจังซี่ได้เนาะ
หกห้า
แล้วมันก็จะเป็นสั่นจ้ะ
อืม
เนาะลุงเนาะ
แม่น
นี่คุณยายหน่อยเขียนแบบนี้นะคะ
อืม ได้แต่โดนแล้วเลยคำว่าบอกใคร แต่คนมีแต่ว่ากับเขานี่ว่า
อืม
ขอยได้เราเรียกเราได้ว่าซื้อเบิ่งขอยบ่ซื้อดอก
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ใกล้ๆมือจังบอกคนยายก็เลยถือถือสัตว์
เออ ก็ก็เลยบ่บอกคนใดจะคนดอก
ก็เลยถือสัจจะตรงนั้นนะคะ
อืม
อืม
นะคะ
ตะเกาตะเกาคนก็บอกว่าจังซี่เป็นบอกคุณยายว่าจะเฝ้าบอกคนบ่ให้บอกคน
บ่แต่ก็บ่บอกว่าสี่ดิ
ยิ่งว่านี่บอกเพิ่นบอกว่าบ่ให้บอกคน
นี่งวดนี้บอกให้บอกคนนี่งวดนี้
อืม
เอาตั้งน้ำแข็งขายก่อนแข็งก่อน
ยายเขาขายของนะคะนะคะ นะคะเพิ่น อืม ก็บ่แน่เด้อเนาะ เพื่อมันออก
สัมผัสไป
สองห้าหกห้า
มันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
หาบาทที่
แต่ว่าความความที่ผู้เฒ่าสี่คนนั้นบอกบอกแค่หกห้า
หกห้า
ในในในคืนแรกนะครับ
คือแรกบอกหกห้าหางเดียว
ครับ คืนที่สองมาเมื่อคืนนี่มาบอกไม่ ว่าพศ
ให้เอาพ่อสอใส่น้ำ
เอาพศใส่น้ำนะครับ
พ่อสอนก็เป็นสองห้าหกห้าแล้วเนาะ
แมนครับพศก็เลยเป็นสอง
ก็เลยแยกออกมาแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลายมือนนทิยานะคะ
ห้าเด้อ ครับ
แต่ว่าลายมือคุณยายน้อยเป็นแบบนี้นะคะ
ของของคุณยายน้อย
คุณยายน้อยเราเขียนให้แบบนี้นะคะ
ย่านพี่น้องเบิ่งยากนะครับเนาะมันก็ตัวน้อย
<laughs>
เออตัวหนังสือตัวน้อย
ยายนี่สุดยอดอีหลีเพิ่นถือสัจจะนะคะว่าบอกมื้อนี้ก็คือบอกมื้อนี้นะคะ
อืมนี่นะครับนี่คือลายมือของเพิ่นนะครับ
อืม
อย่างอย่างอย่าง
อ่า
ยายบ่แพงเด้อค่ะเด้
นี่คือยาย
เออว่าแห้งดอก
อ
ยายเพิ่นเอาให้
ผู้ใดมากก็บอกมือ
นะคะบ่แพงนะคะ
หลายๆงวดก็บอกมด
ในคลิปพี่น้องอาจสิว่าโอ้ยยายคือบ่บอกโลดคือจังสิแพงแท้เพิ่นบ่ได้แพงนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดกำหนดที่สิให้บอก
แห้งแห้งคนออกมาคือน้ำซื่อ งวด เอองวดงวด หกตัวออกหกตัวพิษตัวเดียวเนี่ยยื้อไม่ได้ซื่อ
ค่ะ
มันยื้อได้ได้เลยพิษตัวเดียวออกมาพิษตัวเดียวเลย
อืม หกตัวน่ะ
หกตัวพิษตัวเดียวลูกสาวจนห้องเลย
พิษตัวท้าย
โอ้
ป้าดิแม่เจ้าคือจะมาฝันขัดฝันแหน่เทพนะ
อืม
เขาเขียนใช้บินมาให้เลยดิ
เราฝันแม่นๆแต่ว่าเราบ่ซื้อเลข
อื ม
บ่ไม่คนมามักซื้อเลขตะกี้ซื้อดีดีบัดนี้เศร้าได้ ว่าเงินหายากเลยเศร้าได้
อืม
มาหาของเก่าขายเดี๋ยวมันลำบากอะไรเลยเศร้า
ครับ
อืมให้ลูกให้หลานซื้อแทนเนาะยายเนาะ
นั่นแหละ ไอ้ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอาสู้กูบ่ซื้อก็ไว้แม่เจ้าฝันซื้อบนเจ้ากูบ่ซื้อบ่ กูบ่ซื้อก็ยังว่าสู้จะได้ซื้อเอาโลดก็ว่าเท่านี้ล่ะ
จ้า
คันว่าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อนะ
อืม
อืมยายเรามีสัจจะนะคะยายอย่าซื้อเด้องวดนี้เด้อให้ลูกหลานซื้อแล้วลูกหลานก็สิมาปั่นคือเก่าแล้วเนาะ
อืม เออให้บอก ให้ ให้เขาซื้อเอาบัดนี้ก็เลยบ่ซื้อแล้ว
ให้ เอฟ ซีซื้อเนาะยายเนาะ
อืม เออ
นะคะ
แต่ว่าเขามาขายดินมาขายลอตเตอรี่บ่มีมาสองเจ้าสามเจ้าเบิ่งนำเขาบ่มีเจ้าค่ะ
บ่มีดอกลอตเตอรี่บ่มี
อืม
คือว่ามีว่ะ
เลขตัวนี้หาซื้อยาก
ที่
มันเป็นเลขพศ
โอ
บ่มีแต่ว่าก็ซื้อเอกชนเอาหั่นล่ะ
้ แต่ว่า แต่ว่าแถวแถวนี้ก็ค้านอย่างนี้ดอก
จ้า
เขาเขาจะเน้นอยู่ หนึ่งสามศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
เขาเน้นนะ ผู้เขาซื้อเล่นดีแย่แปลก
เลขสามศูนย์เลขดังเลขอ่านเงินจ่ายเครื่องเดียวค่ะ
เห็นเห็นแต่เขาเจ้าว่าหาว่าสนใจดอกว่าสนใจน้ำไผ่เขาบอกก็สั่ง <laughs> ว่าได้ฝันดีไปไม่ไงบอว่าได้ฝันสันดอกแล้วก็เดียวกันแล้วเลยบ่หัวซ่าไผนะ
อืม อืม
จ้า
บ่เว้าคันเว้าคันเว้าเลี้ยงเด็กมันหลายคันเลยบ่เว้า
ค่ะ
คันว่าฝันเลยคักจังเว้าอืม
อืมแม่นอยู่ดอกเนาะ
คันบ่มั่นใจยายก็จะบ่เว้านะคะ
บ่มั่นใจบ่เว้านะครับยายเพิ่นคันบ่มั่นใจ
บ่บ่เว้า
มือแรกๆเพิ่นมาให้หางเดียวคือหก
เพิ่นก็สิบ่เว้า
เออ
ห้า เรามือมือใกล้ๆมือมาเพิ่นบอกให้เอาพ่อสอใส่บ่ค่ะ
อืม อืม ขึ้นต่อมาอีกขึ้นที่สองแล้วมาบอกเอาพศใส่นั่น
อื
อืม
ม
ก็เลยเป็นสองห้าหกห้า
ก็เลยมานั่งคิดเอาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกตัวนะมานั่งคิดอยู่ผู้เดียว
จ้า
ก็เลยเอาใส่น้ำกัน
ห้าสิบหกอ๋อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้หกสิบห้าเนาะ
จ้าพศหกสิบห้าว่ามันห้าสิบหก
นั่นแหละ อืม
นะคะ นี่ซ้ำนี่นะคะเด้
มีเท่านี้ละอ่า
อแต่ว่าคุณยายเราก็ว่ามักทอกันนะคะ
อ่า
เลขสองคู่นี่ให้น้ำหนักทอกัน
เออ
นะคะ
น้ำ
แต่ว่าแต่ว่าก็สิเน้นพุ่นแล้วครูเพิ่นบอกพุ่นละ
เออ
หกห้า
แมน
เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกหกห้าหางเดียวไว้แล้ว
มันบอกอันเตรียไว้ก่อนแล้วเออคือที่สองคนจะมาบอกพศใช้น้ำซื้อ
นะคะ
ครับ
มันก็ซื้อกับตัวเน้น
ขอบคุณคุณยายหลายๆนะคะเด้อที่เมตตาลูกหลานนะคะแล้วก็ลูกหลานเพิ่นโชคดีเพิ่นก็สิบ่ลืมให้ค่ามาค่าผู้ยายคือเก่านะคะ
เออ เออ เออ
งวดนี้ออกซ่องงวดแรกก็ขอให้เขานะยาย
ครับ
เออ
เนาะ
ขอให้
เออ
ค่ะขอบ
เปรี้ยงป้างเนาะคุณยายเนาะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับ
เออ
ะ
ครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเพิ่งเลยครับเด้อให้พี่น้องโชคดีโชคมันสุขสุขคนนะครับผมอย่าเก็บอย่าจนล่ำล่ำรวยๆขอให้คุณยาย
เออ เออ
ก็อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้
เออจ้า
อนะครับสาธุสาธุ